พระเดชพระคุณพระอธิการเกษม หรือหลวงพ่ออัพเขมจาโรเจ้าวัดวัดท้องไทร ตำบลแหลมบัวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อมีนามเดิมว่านายเกษมนามสกุลทิมมัจฉา เกิดเมื่อวันจันทร์ที่แปดสิงหาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้าปีจอที่บ้านแหลมบัว อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม บิดาและมารดาชื่อนายอุ๋ยและนางผิวทิมมัจฉา ท่านเป็นบุตรชายคนโตในบรรดาพี่น้องทั้งหมดสิบสองคน ประกอบอาชีพเกษตรกรจบการศึกษาชั้นป สอง ในวัยเด็กได้ไปพักกับพระนาชายชื่อพระเล็กที่วัดกลางบางแก้ว อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ซึ่งขณะนั้นมีพระพุทธวิถีนายกหรือหลวงปู่บุญขันธโชติเป็นเจ้าอาวาส ซึ่งหลวงปู่บุญเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอันมาก แม้แต่สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ยังให้ความเคารพ หลวงปู่อับได้เล่าว่าตอนท่านเป็นเด็กยังได้เคยรับใช้บีบนวดหลวงปู่บุญอยู่บ่อยครั้ง เพื่อนเด็กวัดรุ่นเดียวกันนั้นมีอยู่คนหนึ่ง ต่อมาภายหลังได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ และได้ทำคุณประโยชน์ให้กับการศึกษา ทั้งทางโลกและศาสนาอย่างมากมายคือพระเดชพระคุณ พระอุบาลีคุณปรมาจารย์หรือท่านเจ้าคุณปัญญา เจ้าวัดวัดไร่ขิง ส่วนพระเล็กพระนาชายได้บวชที่วัดใหม่สุคนธาราม อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม และได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่หลายวัดด้วยกันเช่นวัดห้วยตะโกวัดปากแลด วัดหนองบัววัดกลางบางแก้วเป็นต้น ได้บวชเป็นพระอยู่นานถึงสิบแปดพรรษาจึงได้ลาสิกขาออกมา ใช้ชีวิตเยี่ยงฆราวาสและมีครอบครัวอย่างชาวโลกทั่วไป นับได้ว่าเป็นผู้มีวิชาอาคมขลังคนหนึ่ง ในปีที่หลวงปู่บุญได้มรณภาพลงนั้น ตรงกับปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หลวงปู่อับมีอายุได้เพียงสิบสามปี เมื่อหลวงปู่บุญ มรณภาพแล้ว หลวงพ่อเกษม ได้กลับไปอยู่กับบิดามารดาที่บ้านท้องไทร ได้ช่วยกิจการงานบ้านทำนาอย่างขยันขันแข็ง จนอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์จึงได้ทำการอุปสมบทณ พัทธสีมาวัดทุ่งน้อย ตำบลแหลมบัว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม โดยในใบสมุดใบสุทธิของหลวงปู่อัพได้บันทึกไว้ดังนี้ พระอธิการมาวัดทุ่งน้อยเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการหะวัดโคกขเหมา เป็นพระอนุสาวนาจารย์ และพระอธิการพลัดวัดทองใส ท่านได้บวชเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาที ณ วัดทุ่งน้อย ตำบลแหลมบัว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม หลังจากนั้นท่านได้กลับมาอยู่ที่วัดท้องไทร อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เมื่อบวชได้สามพรรษา ท่านได้เดินเท้าไปวัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อไปหาพระเล็กซึ่งเป็นพระนาชาย ซึ่งขณะนั้น ได้ไปพักจำพรรษาอยู่ที่นั่น วัดหนองบัวขณะนั้นมีหลวงปู่เหรียญซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเป็นเจ้าอาวาสอยู่ หลวงปู่เหรียญท่านนี้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ยิ้ม ซึ่งมีวิชาอาคมเก่งกล้าเป็นยิ่งนัก แม้แต่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ร่วมสมัยกันยังเกรงใจในวิชาของหลวงปู่ยิ้ม และยังเคยเดินทางมาพักที่วัดหนองบัว ส่วนพระสหธรรมิกอีกรูปหนึ่งที่สำคัญของหลวงปู่ยิ้มคือ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ในหนังสือประวัติวัดหนองบัวบันทึกไว้ว่า ในวันที่เผาศพหลวงปู่ยิ้มนั้น ไม่สามารถเผาร่างสังขารของท่านได้ จนต้องนิมนต์หลวงปู่ขึ้นไปทำพิธี จึงสามารถเผาศพของท่านติดไฟได้ นับว่าอัศจรรย์เป็นยิ่งนัก หลวงปู่อัพท่านเล่าว่าอยากจะขอเรียนวิชากับหลวงปู่เหรียญ แต่พระนาชายไม่ยอมให้เรียน ในขณะพักอยู่ที่วัดหนองบัวประมาณสองเดือน ได้มีชาวบ้านในแถวนั้น ได้นำพระเนื้อดินเผาและพระเนื้อผงมาถวายท่าน เป็นพระสมัยหลวงปู่ยิ้ม แห่งวัดหนองบัวท่านได้สร้างเอาไว้ แล้วนำไปบรรจุไว้ตามในถ้ำในเขตวัดหนองบัว เช่นพระพิมพ์ยืดประธานพร พิมพ์ขุนแผนซุ้มเรือนแก้ว พิมพ์ปางมารวิชัย พิมพ์สามชั้นหูบายสี พิมพ์สมเด็จสามชั้น พิมพ์สมเด็จเจ็ดชั้น และพิมพ์สมเด็จปกโพเป็นต้น เมื่อหลวงปู่อัพ ท่านได้กลับมายังวัดท้องไทรท่านได้นำพระเหล่านั้นกลับติดตัวมาด้วย บางส่วนท่านได้แจกให้แก่ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดไปพอประมาณ เมื่อมีผู้ที่นำไปบูชาแล้วเกิดอภินิหารมากมายแล้วกลับมาเล่าท่านฟัง ท่านจึงได้นำขึ้นไปเก็บที่ห้องบนกุฏิท่าน และไม่ได้นำออกมาอีกเลย หลังจากที่หลวงปู่ได้กลับมาอยู่ที่วัดท้องไทรแล้ว ท่านได้ไปฝากตัวขอเป็นศิษย์กับหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา เพื่อขอเรียนวิชาอาคมต่างๆจากหลวงพ่อน้อย หลวงพ่อน้อยท่านนี้มีความเก่งกล้า ในวิชาอาคมเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งวาจาของท่านโดยแล้วเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดสิ่งใดแล้วมักเป็นสิ่งนั้น แม้แต่หลวงพ่อเงินแห่งวัดดอนยายหอม ยังให้ความนับถือ ซึ่งหลวงพ่อน้อยท่านก็เมตตาถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้ อย่างไม่ปิดบังอำพราง พร้อมทั้งยังมอบตำรายันพระเวทให้กับหลวงปู่อัพมาหนึ่งเล่ม ของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาหนึ่งเล่ม ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหนึ่งเล่ม เป็นตำรายันลายมือหลวงพ่อน้อย มีบางส่วนที่เป็นลายมือของพระตุ๋ย ซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ของหลวงพ่อน้อย ซึ่งหลวงพ่อน้อยเรียกมาใช้งานอยู่บ่อยๆเพราะเขียนอักขระและเลขยันต์ได้สวยงาม ต่อมาได้ลาสิกขาไปเป็นฆราวาส นับได้ว่าหลวงพ่อน้อยท่านเป็นครูอาจารย์ที่สำคัญยิ่งองค์หนึ่ง ของหลวงปู่อัพเลยทีเดียว และในช่วงเวลาที่หลวงปู่อัพว่างท่านได้เดินทางไปกราบหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง เพื่อขอเรียนวิชาจากหลวงพ่อแช่มมาด้วย เช่นการนำกระเบื้องแตกมาลงอักขระ แล้วนำไปไว้ในใจกลางที่ดินที่จะทำการขายเป็นต้น ส่วนอีกองค์หนึ่งคือหลวงพ่อจันทร์วัดบ้านยาง ซึ่งเป็นสหธรรมิกกันกับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง หลวงปู่อัพท่านได้กราบขอเป็นศิษย์เช่นกัน หลวงพ่อจันทร์ท่านสั่งให้ไปหาที่วัด และให้นำหัวหมูไปด้วยหนึ่งหัว แล้วท่านจะถ่ายทอดวิชาให้หมด เมื่อหลวงปู่อัพได้กลับมาวัดท้องไทรแล้วได้ล้มป่วยลงด้วยไข้มาลาเรีย ท่านเล่าว่าการป่วยคราวนั้นเกือบตายเป็นเป็นหายหาย อยู่ประมาณสามเดือน เมื่อหายจากไข้ จึงได้เดินทางไปหาหลวงพ่อจันทร์อีกครั้งแต่เป็นที่น่าเสียดาย ที่หลวงพ่อจันทร์ท่านได้มรณภาพเสียแล้วจึงไม่ได้รับการถ่ายทอดวิชาใดๆเลย เมื่อท่านบวชได้แปดพรรษา หลวงปู่อัพได้เดินทางไปยังจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อไปฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อโบยวัดมะนาว หลวงพ่อโบยท่านมีความเชี่ยวชาญในสายวิปัสสนากรรมฐานเป็นยิ่งนัก มีความศักดิ์สิทธิ์ในวิชาอาคมขลังเป็นเลิศ หลวงพ่ออัพได้ขอขึ้นกรรมฐานธุดงค์กับหลวงพ่อโบย ซึ่งหลวงพ่อโบยท่านก็ได้สอนหลักการเดินธุดงค์การอยู่ในป่าให้อย่างละเอียด จึงนับได้ว่าหลวงพ่อโบยคือครูกรรมฐานที่แท้จริงของหลวงปู่อัพ หลังจากนั้นท่านได้กลับมาจากวัดมะนาว แล้วท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดโคกขะเหมา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดท้องไทรมากนักหนึ่งพรรษา ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้มีญาติโยม มานิมนต์ท่านให้ไปอยู่ที่วัดใหม่ต้านทาน อำเภอบางซ้ายจังหวัดอยุธยา เมื่อท่านได้มาอยู่ที่จังหวัดอยุธยาแล้วท่านได้มีโอกาสไปฝากตัวเป็นศิษย์ กับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ซึ่งหลวงพ่อจงท่านนี้ นับได้ว่าท่านเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเป็นอย่างมาก จนมีผู้คนทั่วไปกล่าวขานคำคล้องจองกันว่า จาดจงคงอี จาดคือหลวงพ่อจาดแห่งวัดบางกระเบาจังหวัดปราจีนบุรี จงคือหลวงพ่อจงแห่งวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยา คงคือหลวงพ่อคงแห่งวัดบางกระพร้อมจังหวัดสมุทรสงคราม และอีคือ หลวงพ่ออีแห่งวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรี หลวงปู่อัพท่านได้เรียนวิชาอาคมจากหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยาไว้มากพอสมควร แต่หลวงพ่อจงท่านได้สอนวิปัสสนากรรมฐานให้และวิชาอื่นๆอีกหลายอย่างด้วยกันเช่นวิชาตะกรุดลอยน้ำซึ่งเป็นวิชาชั้นสูงและอักขระเลขยันต์ต่างๆตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้า ท่านได้จำพรรษาณวัดใหม่ต้านทานอำเภอบางซ้ายจังหวัดอยุธยา เป็นเวลาสิบเอ็ดพรรษา หลังจากออกพรรษาเมื่อรับกฐินแล้วท่านได้ออกธุดงค์เพื่อหาความวิเวกทุกๆปี ในช่วงเวลาสิบเอ็ดพรรษานี้ ท่านได้เรียนวิชาอาคมต่างๆเพิ่มเติม และฝึกจิตจนมีความก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว จากการที่ท่านได้ธุดงค์อยู่ในป่าถ้ำเขา ทำให้ท่านมีพลังจิตแข็งกล้าเป็นยิ่งนัก ท่านเล่าว่าได้เดินธุดงค์ไปทั่วประเทศมาหมดแล้ว ในช่วงที่ท่านได้เดินธุดงค์อยู่นั้นได้พบพระธุดงค์ด้วยกันอีกหลายรูป แต่พระรูปใดได้แสดงวิชาให้ดูให้เห็น เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาแล้ว ท่านจะขอเรียนไม่หมด โดยท่านบอกว่าไม่สามารถที่จะจำชื่อได้หมดช่วงที่อยู่อยุธยานี้ แต่ไปขอเรียนวิชาอย่างหนึ่งที่พิสดารยิ่ง คือวิชาการทำตะกรุดกันอสรพิษ จากหมอถ่าย หมอถ่ายนี้เป็นฆราวาสที่พักอาศัยอยู่ใกล้ๆกับวัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรี หมอถ่ายนี้สามารถเอางูเห่าใส่ย่ามสะพายไปไหนมาไหนได้ โดยงูไม่กัดและสามารถนำงูออกมาอาบน้ำ ในกะละมังได้ โดยงูไม่กัด หลวงปู่อัพไปขอเรียนอยู่นานถึงเจ็ดปี หมอถ่ายจึงยอมสอนให้แต่ ก็ได้ไม่หมด เพราะหลวงปู่อัพไม่มีฝิ่นไปบูชาครู และว่าเป็นวิชาที่พิสดารคือ ถ้าผู้ใดได้คาดตะกรุดกันงูนี้อยู่กับตัว ถ้าไปเหยียบงูพิษเข้า งูจะไม่สามารถอ้าปากกัดได้เลย และวิธีการคลำก็ยุ่งยากมาก เคยเห็นท่านนั่งผูกตะกรุดกันงูต้องปิดปาก เอาลิ้นดันเพดานปากไว้แล้วทำการภาวนา ขณะถักตะกรุด ด้านหนึ่งมีเก้าเปลาะ แล้วเอาตะกรุดร้อยเข้า แล้วจึงถักอีกด้านหนึ่งเจ็ดเปลาะ ขณะทำการถักห้ามพูดคุยเป็นเด็ดขาด ถ้าเกิดการไอหรือจามหรือเผลอพูดออกมา เป็นอันว่าตะกรุดดอกนั้นจะเสียทันที ต้องแก้ใหม่หมด ท่านบอกว่าเวลาถักตะกรุดกันงูทีไร ฉันอาหารไม่ค่อยได้ไปหลายวัน ในปีพศสองพันห้าร้อยหกถึงสองพันห้าร้อยเจ็ด ญาติโยมได้นิมนต์ท่านไปจำพรรษาที่วัดวังชโด อำเภอบางซ้ายจังหวัดอยุธยา เป็นเวลาสองปี รวมแล้วหลวงปู่อัพมาจำพรรษาอยู่ที่อยุธยาเป็นเวลานานถึงสิบสามปี ในปีพศสองพันห้าร้อยแปด หลวงปู่อัพมีอายุสี่สิบสามปี ญาติโยมทางท้องไทรได้มานิมนต์ให้หลวงปู่ กลับมาอยู่ที่วัดท้องไทรเพื่อไปโปรดญาติโยมที่บ้านเกิดบ้าง ท่านจึงได้กลับมาอยู่ที่วัดท้องไทรตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ปีที่ท่านได้กลับมาอยู่วัดท้องไทรนั้นอายุได้สี่สิบสามปีย่างสี่สิบสี่ปี ขณะได้พรรษาที่ยี่สิบสี่ ในปีพศสองพันห้าร้อยเก้า หลวงปู่อัพ ได้ดำริจะสร้างศาลาการประเรียนขึ้นมาสักหลัง ลูกศิษย์จึงขออนุญาตทำการจัดสร้างเหรียญ ซึ่งเป็นรุ่นแรกของหลวงปู่อัพขึ้นมาเป็นเหรียญรูปไข่ครึ่งองค์ เนื้อทองแดงจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญ เพื่อมอบสมนาคุณให้แก่ญาติโยม ที่บริจาคทรัพย์สร้างศาลาการประเรียน พร้อมกันนี้ท่านได้ทำการสร้างตะกรุดกันงูขึ้นมาด้วย เพื่อแจกพร้อมกับเหรียญรูปไข่ด้วย ญาติโยมที่ได้รับไปบูชานั้นได้พบเจอกับอภินิหารมากมาย นับไม่ถ้วน ทำให้ชื่อเสียงของท่านขจรกระจายไปไกล หลวงปู่อัพท่านยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านท้องไทรตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสาม หลวงปู่อัพได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดท้องไทร และยังได้รับการแต่งตั้งเป็นพระกรรมวาจาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ท่านได้นำวิชาต่างๆที่ได้ร่ำเรียนมาสงเคราะห์ผู้คนทั่วไปดังนี้ หนึ่ง การแพทย์แผนโบราณรักษาด้วยสมุนไพร สอง การรักษาโรคเกี่ยวกับกระดูกเส้นเอ็น สาม วิชาการแช่น้ำมนต์ สี่ วิชาการถอนคุณไสย หรือถอนของ ห้า วิชาการสักเสกอักขระเลขยันต์ วิชาการแช่น้ำมนต์ถอนของนี้ หลวงปู่อัพท่านได้ไปขอเรียนกับกงสุก ซึ่งเป็นคนจีน บ้านอยู่ที่จังหวัดอยุธยา กงสุกผู้นี้เมื่อสมัยตอนรุ่นๆได้ต้มน้ำร้อนถวายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นลูกศิษย์ที่รับใช้หลวงปู่สุขอยู่ถึงสิบปี หลวงปู่สุขจึงถ่ายทอดให้มา และได้สั่งเอาไว้ด้วยว่าพามอบไปใครแล้วมึงก็ต้องตาย หลวงปู่อัพเพียรไปเรียนอยู่ประมาณหกปี กงสุขจึงยอมมอบวิชาให้ หลังจากถ่ายทอดวิชาการ ทำน้ำมนต์ถอนของให้กับหลวงปู่อัพแล้ว ประมาณหนึ่งเดือนกงสุขก็เสียชีวิต ในวัยเก้าสิบปีเศษ วิธีการรักษาของหลวงปู่อัพแห่งวัดท้องไทรนั้น หากสงสัยว่าผู้ใดจะถูกคุณไสย หรือลมเพลลมพัด ท่านจะให้นำน้ำกรองที่สะอาดใส่ในกระมัง พอท่วมหลังเท้า แล้วเอาน้ำมนต์ที่ท่านทำไว้ใส่ลงไปแล้วล้างเท้าให้สะอาด แล้วจึงเอาเท้าแช่ลงไปในกระมังนั้น เอาน้ำมนต์ดื่มเข้าไปด้วย ถ้าคนป่วยนั้นถูกคุณไสยถูกของมาจริง ก็จะถูกขับออกมาในกระมังนั้น โดยแช่วันละสามชั่วโมงติดต่อกันสามวัน จนครบเก้าชั่วโมงแล้ว หลวงปู่อัพจะลดน้ำมนต์ให้อีกครั้งหนึ่ง บางคนเป็นหนักจนไม่ได้สติ ต้องหามกันมาก็มี ก็มาหายด้วยน้ำมนต์ของหลวงปู่อัพมากมายนับไม่ถ้วน บางคนอยากจะแช่ทั้งตัวก็มี อ่างปูนซีเมนต์ขนาดสี่เหลี่ยมใส่น้ำลงไปแล้ว เอาน้ำมนต์ใส่ลงไป แล้วลงไปนั่งแช่ทั้งตัว ค่ารักษาก็มีเพียง ธูปเทียนดอกไม้และบุหรี่หนึ่งซอง กับเงินค่าครูสิบสองบาทเท่านั้น บางคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาแช่แล้ว เอายาไปกินหายเดินได้มาก็มาก ท่านได้สงเคราะห์ผู้คนที่เป็นเช่นนี้มาหลายสิบปี ถ้าจะนับจำนวนผู้ป่วยที่ท่านทำการสงเคราะห์ ก็ไม่อาจที่จะสรุปได้ว่ามีกี่หมื่นกี่พันราย ครูอาจารย์ที่ท่านได้ไปขอเล่าเรียนวิชานั้นมีดังนี้ หนึ่งพระเล็ก ซึ่งเป็นพระพี่ชาย ศึกษาเล่าเรียนวิชาการทำตะกรุดโพกลับ พระเล็กได้ไปเล่าเรียนวิชานี้มาจากหลวงพ่อคำ วัดดอนทรายอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี วิชานี้เป็นวิชาสำคัญอย่างหนึ่ง ซึ่งหลวงพ่อไม่ค่อยได้ทำให้ใคร เนื่องจากพรรษาหนึ่งทำได้เพียงเก้าดอกเท่านั้น และต้องทำจากแผ่นเงินและทองคำเท่านั้น ตอนที่ท่านไปเรียนวิชานี้มาจากราชบุรีนั้น หลวงพ่ออัพท่านขี่ม้าไปเรียนจนม้าที่หลวงพ่อขี่นั้นตายไปเป็นตัวตัว สอง หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาจังหวัดนครปฐม ศึกษาและเรียนวิชาอักขระเลขยันต์และพระเวทต่างๆและยังได้ตำรายันมาจากหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลามาอีกหนึ่งเล่ม สาม หลวงพ่อชำวัดตากล้องจังหวัดนครปฐม เล่าเรียนวิชาการลงเลขยันต์ ที่แผ่นกระเบื้อง แล้วนำไปไว้กลางที่ดินเพื่อให้ขายได้เป็นต้น สี่ หลวงพ่อจงวัดต่างนอกจังหวัดอยุธยา เรียนวิปัสสนากรรมฐานและอักขระ เลขยันต์ต่างๆวิชาการทำตะกรุดลอยน้ำ ซึ่งเป็นเมตตามหานิยมอย่างสูง กับตำราอีกหนึ่งเล่ม ห้า หลวงพ่อหอมวัดหนองเสือจังหวัดนครปฐม เรียนวิชาทำน้ำมนต์สมุนไพรประสานกระดูกและเส้นเอ็น ซึ่งหลวงพ่อหอมเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจวน หลวงพ่อจวน เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรี หก หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวจังหวัดสุพรรณบุรี เรียนวิชาขึ้นกรรมฐานธุดงค์ เจ็ด ฝงสุข เรียนวิชาทำน้ำมนต์ถอนของ แปด โยมถ่าย ศึกษาเรียนวิชาการทำตะกรุดกันงู ยังมีครูบาอาจารย์อีกหลายๆท่าน ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อไว้ เนื่องจากหลวงพ่อจำไม่ได้ จนนับไม่ถ้วน จนตำราที่ท่านได้ไปศึกษาเราเรียนมา หลวงปู่อัพท่านบอกว่าต่อให้มีรถกระบะก็ใส่ตำราที่เรียนมานั้นไม่หมด บางเล่มก็มีคนยืมเอาไปแล้วไม่ได้นำมาคืนให้ก็หลายเล่ม และอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่วัดใหม่ต้านทานจังหวัดอยุธยา สำหรับตอนนี้ต้องขอยุติแต่เพียงเท่านี้คุณเอากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ